เอ้า อาจารย์ อาจารย์อยู่นี่เอง สาธุเจ้าค่ะ
ว่าไง
โอ้ วันนี้ลูกจะมาให้อาจารย์ลงนะให้ ค่าครูเท่าไหร่เจ้าคะ
5,000
5,000
ใช่
5,000 พันพอไหมเจ้าคะ
5,000
ใช่ 5,000
5,000 เอาหลับตา
อ๋อ เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเค โอเค ไป เสร็จ
สาธุเจ้าค่ะ โอ้ย อาจารย์คะ
ว่าไง
ผัวหนูไม่ค่อยทำการบ้าน ทำยังไงดีคะ
ผัวมึงไม่ค่อยทำการบ้านใช่ไหม
ใช่
มึงไม่ต้องมาถาม มึงควรที่จะถามตัวมึงเองก่อน ว่าทำไมผัวมึงถึงไม่ทำการบ้าน มึงดูสารรูปมึงบ้าง สารรูปมึงเป็นยังไง ผัวมึงอะแค่เห็นหนังหน้ามึงอะเขาก็ไม่อยากทำการบ้านแล้ว มึงไม่ต้องมาถาม มึงควรที่จะถามตัวมึงเอง ว่ามึงอะสารรูปอะมันเป็นยังไง ทำไมผัวมึงถึงไม่ทำการบ้าน